สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะให้ไพ่สำรับนี้ท่านเล่าเรื่องราว ถึงพลังงานที่ท่านอยากสื่อกันดีกว่าค่ะ มาดูกันนะคะว่าคลิปนี้วันนี้ไพ่สำรับนี้ท่านจะสื่อพลังงานอะไร บอกเล่าบอกกล่าวสิ่งไหนอย่างไรให้คุณได้รับรู้รับชมรับฟังกันบ้างก็ มาดู มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอทราบขอรู้ ขอให้ไพ่สำรับนี้นะคะ สื่อพลังงานหรือเรื่องราวสิ่งที่ไพ่ท่านอยากบอกกล่าวออกมาให้รับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ มา ไพ่อยากบอกอะไร สื่อสารเรื่องไหนสิ่งไหน อย่างไรกันบ้าง ไพ่ออกมาเลยนะคะหนึ่งใบ โอเค ไพ่น่าจะอยากให้เปิดแล้วนะ เพราะว่าท่าน โอ้โห เป็นใบที่ตกมาเมื่อกี้เลยค่ะ ความบังเอิญไม่มีในโลกจริง เหมือนอยากบอกพลังงานถึงคุณยังไงไม่รู้อะ โอ้ โอ้โห ชัดเจน คลิปนี้พลังงานไพ่ท่านสื่อถึงคุณนะคะ เป็นพลังงานของตัวคุณน่ะ เหมือนท่านอยากจะไกด์ไลน์บางเรื่องให้คุณได้รับชมรับฟังรับรู้อะ ตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมุ่งมั่นนะ เป็นคนเข้มแข็งมุ่งมั่น พลังงานของความแบบว่า พลังงานของคนที่ค่อนข้างที่จะ ต่อให้ชีวิตมันจะเจอเรื่องหนักแค่ไหน เรื่องแย่อย่างไรนะ คุณก็จะไม่เสียใจนานนะคุณเป็นคนไม่อมทุกข์ใช้คำนี้แล้วกัน เป็นคนที่เข้าใจชีวิตแบบถ่องแท้ เพราะว่าคุณน่าจะมีประสบการณ์ตรง ฟิลสูญเสีย บุคคลอันเป็นที่รัก ที่อยู่ใกล้ชิดคุณอะ บางคนช็อก บางคนต้องใช้เวลา ทำใจกว่าจะเข้มแข็ง แต่คุณเนี่ย ทุกข์ก็จริงนะ แต่ไม่นาน ชีวิตต้องไปต่อ คุณเป็นคนฉลาดตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เกิดเลยใช้คำนี้ได้ หัวดีเรียนเก่ง มีวิสัยทัศน์ เป็นคนทำงานเก่ง ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนก็ค่อนข้างเป็นดาวเด่นโดดเด่นตั้งแต่สมัยเรียนและไม่ว่าระดับใด คุณลองมองย้อนตัวคุณเองไปเลยนะ ตั้งแต่คุณจำความได้ เรียนคุณก็ค่อนข้างเด่นในกลุ่ม คุณอาจจะอยู่ในกลุ่มที่เป็นตัวท็อปอะแล้วคุณก็ท็อปด้วยนะ คุณไม่ใช่หางแถวอะ คุณไม่ใช่ ลุกไล่ใคร แต่คุณเป็นแถวหน้า พลังงานนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณฉลาด ฉลาด ไหวพริบดี วาทศิลป์ดี รู้จักพูดจา รู้จัก หลบหลีก รู้จักพลิกแพลง พลังงานนะคะ ค่อนข้างเป็นคนมองไปข้างหน้า อะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตทุกข์ ก็ทุกข์แหละ แต่ไม่นานไง นี่แหละคือความเจ๋งของคุณ คือเป็นคนที่ไม่ เอาตัวเองนะคะ ไปจมอยู่กับเรื่องราว หรือปัญหาที่มันก็รู้ว่ามันไม่ดี ก็รู้ว่ามันแย่ ก็รู้ว่ามันจบไปแล้ว ก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ก็คร่ำครวญนะ แต่ไม่จมอดีตนานนะอะพูดง่ายๆเลย แต่คุณไม่ลืมอดีตนะ เพราะว่าคุณจะเอาอดีต หรือว่าเอาประสบการณ์ที่คุณเคยเจอ เอาไว้เตือนไว้สอนตัวเองทั้งชีวิต หนึ่งไม่ให้ประมาท สองเอาไว้เป็น คำบอกเล่าให้คนอื่นๆ ไว้ฟังเป็นวิทยาทาน หรือจะฟังเป็นนิยายก็ได้ แล้วแต่จะนิยาม คุณจะคิดอย่างนี้เลย พลังงานนะคะ คือประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมันใช้สอนทั้งตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างได้ อันนี้แหละคือหลักคิดของคุณ พลังงานคุณเรียนเก่งนะ มองว่าคุณน่าจะถึงขั้นได้เกียรตินิยมเลยนะเนี่ย เป็นคนหัวดีฉลาด รู้จักวิธีหาเงินมาตั้งแต่เด็กอะ่ะ คือแบบ เด็กคนอื่นเขาติดเล่นใช่ไหมติดเล่นติดอะไรแต่คุณอะ ช่วยพ่อแม่ ทำงาน หรือว่ามีแนวคิดที่จะหาเงินช่วยพ่อแม่ได้ตั้งแต่เด็ก เขาเรียกว่าอภิชาติบุตรเลยนะ พ่อแม่ที่ได้ลูกแบบนี้นะคะ เรียกอภิชาติบุตร ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้คำว่าอภิชาติบุตรได้ คุณค่อนข้างเป็นคนดวงแรง ดวงแข็ง คำว่าดวงแรงดวงแข็งเนี่ย คืออายุประมาณ25 27เนี่ย คุณเกือบไม่รอดอะแต่คุณก็รอด คือจากหนักเป็นเบา หรือไม่งั้นมันก็ไปตกที่ คนรอบตัวคุณ เหมือนมีคนอื่นมารับแทนคุณ ฟังดูแรง ฟังดูน่ากลัว เป็นคนดวงแรง บุคลิกอย่างนี้ถ้าคุณเป็นหมอนะ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายมูลนิธิอะไรพวกเนี้ยเหมาะ มันเข้ากับโฉลกดวงคุณ หรือทำธุรกิจโลงศพ ทำธุรกิจร้านขายพวงหรีดอะไรอย่างเงี้ย พวงหรีดโลงศพอะไรที่เกี่ยวกับศพ อะไรที่เกี่ยวกับความเป็นความตายอ่ะ ทุกอย่างเลย พลังงานนะคะ ได้นะ เอาจริง ขายยาเป็นเภสัชเปิดร้านขายยานี่ก็ได้ เป็นตัวแทนขายอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์ อันนั้นก็ใช่ ไม่เกี่ยวทางตรงก็ทางอ้อม พลังงานของคุณ แต่ถ้าชีวิตจริงคุณไม่ได้ทำสายนี้ก็ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะคะ ฉะนั้นเวลาคุณทำบุญทำอะไรก็ได้ที่เป็นบุญเกี่ยวกับชีวิต ไถ่ชีวิตสัตว์ บริจาคโลง บริจาคเลือด อะไรนะ อะไรนะคะ จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้โรงพยาบาลสงฆ์อะไรพวกนี้หรือว่าทำ สังฆทานที่เน้นไปทางพวกยา ก็เหมาะกับคุณ อันนี้ guideline ให้คุณแต่คุณอยากทำอย่างอื่นก็ได้นะไม่ผิดนะคะแต่ถ้าจะให้มันหนุนเสริมดวงคุณจริงๆเพราะคุณได้ไพ่ใบที่4เป็นไพ่แรงเนี่ยต้องทางนี้ แรงมาก็ต้องแรงไป feel เกลือจิ้มเกลือหมายถึงวิธีเสริมดวงนะคะแล้วเวลาไปวัดเติมน้ำมันตะเกียง ตามพระประจำวันเกิดของคุณเติมพระประจำวันเกิดของคุณก่อนแล้วก็เติมพระอื่นๆด้วยก็ได้ถ้าคุณอยากทำไม่ผิดไม่มีผิดไม่มีถูกได้ความสุขได้ความสบายใจแต่คุณต้องทำวันของคุณก่อนเพื่อเสริม พลังบารมีให้พระประจำวันเกิดของคุณ พลังงานนะคะ เป็นทหารตำรวจก็ได้นะเอาจริงมันก็เกี่ยวกับความเป็นความตาย พลังงาน เป็นคนมีเสน่ห์ ฉลาดมีเสน่ห์ เป็นคนรักเดียวใจเดียวจริงๆคนมีเสน่ห์ส่วนใหญ่มักจะมองว่าควรจะเจ้าชู้น่าจะเจ้าชู้แต่ก็เป็นบางคนก็ไม่ทุกคนนะ ใน100คนอาจ จะมีเจ้าชู้ประมาณ50อะหมอการตีให้อย่างละครึ่งเลยอีก50อะไม่เจ้าชู้ก็มีก็เป็นไปได้มันอยู่ที่ขออนุญาตนะคะนิสัย มันอยู่ที่ตัวตน แต่ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้เอาจริงคุณอะเพิ่งจบกับความรักมานะถ้าดูจากไพ่เพิ่งจบมาหมาดๆเลยแหละ หมาดแค่ไหนล่ะ หมาดประมาณแบบว่าจบไปตั้งหลายปีแต่ยังไม่ลืมเงี้ย หมาดไหมคือมันอยู่ที่ใจคุณอะ แต่ถามว่าข้ามควรไหมไม่ คุณเลือกที่จะหันหลังแล้วเดินออกมาทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้อยากปล่อยมือแต่คุณจำเป็นต้องไป ขออภัยค่ะแต่คุณจำเป็นต้องไปเพราะความก้าวหน้า เพราะอนาคตคุณเพราะชีวิตคุณเพราะครอบครัวคุณเป็นหลัก แล้วคุณก็อธิบายไม่ได้หรือต่อให้คุณอธิบายคนคนนั้นก็ไม่เข้าใจเหตุผลที่คุณต้องไป เอาจริงคุณเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะ ทั้งๆที่คุณมีตัวเลือก บางท่านก็ทำเกี่ยวกับสายแฟชั่นนะคะหมายถึงอาชีพคุณนะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะคุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัว ได้ด้วยความ สามารถของคุณ หมอการว่าพลังงานคลิปนี้ดูจากไพ่10ใบเบื้องต้นนะมันเป็นพลังงานของคนที่ยังอะไรอาวรณ์กันอยู่อะ สูงคือคุณก็รักคนคนนี้อะแต่คนคนนี้ก็รักคุณอะแต่มันเหมือนมีบางอย่างที่ทำให้พวกคุณต้องปล่อยมือกัน ทั้งๆที่พวกคุณรักกันนะคะเอาจริงต้องปิดนะ ต้องปิดไว้นะคะพลังงาน เป็น พลังงานของตัวคุณน่ะที่ยังรู้สึกถึงคนคนหนึ่งอยู่ คือพวกคุณรักกันมากอะแต่เหมือนกับอยู่คนละที่หรือเปล่า คนหนึ่งอยู่ เพชรบูรณ์ อีกคนอยู่สุราษฎร์อะ พลังงานที่ท่องเที่ยว2จังหวัดนี้สวยนะคะ เอาเมืองหลักเลย พลังงาน คือระยะห่าง ความห่าง แต่ใจไม่ห่างนะ ห่างแค่ตัว พลังงาน ถ้าคุณไม่จากเป็นกับคนคนนี้นะ อันนี้ขออนุญาตนะคะ คุณก็จากตาย หมายถึงว่าคนคนนี้จากคุณไปด้วยสาเหตุที่เกินที่ วิทยาศาสตร์จะยื้อไว้ได้อะหรือว่าความสามารถทางการแพทย์จะยื้อไว้ได้ ตัวคุณน่ะดูเป็นคนมีทางเลือกมาก ถ้าใครที่ไม่ได้สัมผัสคุณจริงๆ ไม่ได้รู้จักนิสัยตัวตนคุณแบบถ่องแท้นะ มองคุณปราบแรกนะคะ เจ้าชู้ ต้องมีคนคุยเยอะ ต้องมีตัวเลือกเยอะ ทุกคน10คนลงความเห็นเหมือนกันหมด เพราะว่าบุคลิกภาพภายนอกคุณมันดูเป็นอย่างนั้น อาจจะเป็นเพราะความ friendly ของคุณก็ได้นะ คุณเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรเยอะคุณคิดว่ามันเป็นปฏิสัมพันธ์ทางสังคม หรืออาจจะเป็นเพราะสายงานที่คุณทำ มันทำให้คุณต้องมีการเจรจา พูดคุย ฉะนั้นการวางตัวสำคัญค่ะ คุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่อีกฝั่งคิดไกล มันก็เหมือนไปให้ความหวัง แต่มองว่าคุณน่ะเข้าใจ แต่คนมันจะคิดนะคะต่อให้คุณวางตัว อยู่ในกรอบ คนที่มันถลำ ใจ เผลอคิดไกลกับคุณมันก็อดคิดไม่ได้ เพราะคุณค่อนข้างเป็นคนเสน่ห์แรง พลังงานของคุณนะ แต่คุณเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะ แต่บุคลิกอะค่ะ มันทำให้ดูเป็นคนแบบนั้น ตัวคุณเนี่ยเวลาจริงจังขึงขังขึ้นมาน่ากลัวนะ น่ากลัว คือไม่ได้น่ากลัวจนขนลุกแบบเหมือนโดน ขออนุญาตนะคะ เหมือนโดนผีหลอกขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะมีพลังงานบางอย่างออกมาจากตัวคุณ พลังงานของคุณนะคะ แต่คุณก็ไม่ใช่คนแบบ ร้ายกาจแบบไร้เหตุผล เป็นคนที่ใช้หลักเหตุและผลเป็นหลัก พลังงาน บางท่านนะ รับช่วงต่อธุรกิจของที่บ้าน บ้านคุณทำอะไรอ่ะ คุณต้องไปรับช่วงต่อ ซึ่งถ้ามันเป็นสายที่คุณอยากทำชอบอยู่แล้วก็ไม่เป็นปัญหาหรอก แต่ถ้ามันไม่ใช่สายที่คุณอยากทำอันนั้นอ่ะค่อนข้างเป็นปัญหากับคุณ พลังงานของคุณนะคะ แต่คุณก็บริหารจัดการได้ดีนะ ต่อให้แรกๆคุณจะค่อนข้างที่จะออกไปในแนวทางคัดค้านอะ feel แบบ ไม่คอยตามอะขอไม่ทำได้ไหมนั่นนู่นนี่ blah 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 อย่างเงี้ยแต่ก็คุณก็จะหา บท บรรจบหรือว่าจุดเชื่อมโยงที่มันแบบว่า บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นได้ พลังงานของคุณเป็นคนแก้ปัญหาเก่งมากทั้งปัญหาตัวเองแล้วก็ปัญหาคนรอบด้านพลังงานของคุณนะคะ โอ้โหคุณเป็นคน friendly จริงๆ พลังงาน คุณเป็นคน friendly อ่ะ ความ friendly ของคุณนี่แหละมันทำให้คุณปวดหัวนะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากให้ใครตาม เทียวไร้เทียวขื่อคุณคุณต้องวางตัวนิดนึงนะคะ คือคุณไม่คิดอะไรแต่อีกฝั่งคิดไกลอ่ะ คือคุณมีเสน่ห์อ่ะแค่คุณพูดแค่คุณสนิทสนมแค่คุณให้ความสนใจใส่ใจอ่ะคนอื่นก็พร้อมละลายไปกับคุณอ่ะฉะนั้นคุณต้อง มีกรอบนิดนึงค่ะนิ่งได้ก็ควรจะนิ่งมันจะทำให้ถ้าคุณไม่คิดอะไรกับคนคนนั้นนะ แต่ถ้าคุณคิดเนี่ย คุณสามารถ เปิดความรู้สึกให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ได้ก่อนเลย แต่ก็มีลีลามีชั้นเชิงมีทักษะในการจีบ พอสมควร งานดี พลังงานของคุณนะคะเป็นคนทำงานเก่งหาเงินเก่งด้วย แต่เรื่องเดียวที่มันเหมือนกับว่ามันจะดูไม่ค่อยที่จะได้ดั่งใจทั้งๆดูที่เป็นคนทั้งๆที่คุณดูเป็นคนมีตัวเลือกนะก็คือเรื่องความรัก โอ้โหไพ่ โอ้ยคุณพระเดี๋ยวนะ คุณเป็นคนรักแรงเกลียดแรงอ่ะ คุณเป็นคนรักคนยากอ่ะ รักมากเจ็บมาก รักมากช้ำมาก พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนคิดมากด้วยนะเนี่ย คุณกินยาแก้ปวดใช่ไหม หรือว่าบางท่านอาจจะใกล้เป็นไมเกรนละ ลองไม่ใช้ยาดูนะคะ ถ้าปวดในระดับที่ทนได้ลองไม่ใช้ยาดูนะเดี๋ยวคุณจะติดนะ เพราะว่าคุณค่อนข้างเป็นคนเครียดนะเนี่ยเอาจริง ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะ ภาพลักษณ์ของคุณในสายตาคนนอกนะ คนนอกมองว่าคุณชอบบริหารเสน่ห์ ชอบมองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า คุณน่ะมักจะไปอกหัก คุณน่ะมักจะไปทำให้คนอื่นเขาอกหัก อันนี้คือสิ่งที่คนอื่นเขามองคุณนะ แต่จริงๆแล้วคนอื่นไม่รู้นะคะ ว่าคุณเป็นคนรักเดียวใจเดียว คุณเป็นคนรักคนยากอะ ถ้าคุณได้รักใครคุณก็มักจะปักจิตปักใจ แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่เคยมีปมในเรื่องความรักในอดีต มันอาจจะเป็นรักแรกของคุณ รักแรกลืมยาก หรือคนคนนั้นคนที่คุณรักมาก คนที่คุณคิดว่าจะเป็นคนเดียวทั้งชีวิตจากไป แบบไม่ควรจะจากใช่ไหม ถ้าจากตายเนี่ยมันเพราะอะไรหลาย ๆ อย่างอันนั้นพอเข้าใจ แต่ถ้าจากด้วยความตั้งใจจะหักอกคุณเนี่ย คุณจะเป็นคนที่จากเทวดานางฟ้ากลายเป็นปีศาจได้เลยนะ จากที่รักมากคุณจะกลายเป็นเจ้าคิดเจ้าแค้นน่ะ คุณเป็นคนอย่างนั้นนะคะ ถ้าดูจากไพ่4ใบที่ขึ้นติดกันเนี่ย ฟีลแบบเคยทำให้คุณเจ็บใช่ไหม คุณจะเอาคืน อันนี้ดูจากไพ่นะ เพราะว่าคุณไม่สามารถออกจากห้วงความคิดนี้ได้ คุณมีความรู้สึกว่า ทำไมคนคนนี้ต้องทำให้คุณเจ็บปวดขนาดนี้ คุณมีความรู้สึกว่าทำไม คนคนนี้คุณถึงลืมไม่ได้ คือจริงๆบางครั้งมันก็เป็นเพราะตัวเรา เพราะว่าคุณยังจดจ่อกับเรื่องนั้นไง ถ้าคุณปล่อยวางอะถ้าคุณคิดซะว่ามันเป็นกรรม ถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องความบังเอิญไม่มีในโลกเนี่ย คุณจะปลงได้ง่าย แต่ถ้าดูจากไพ่คุณไม่เชื่อ คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนคนคนนั้นน่ะมาตั้งใจทำให้คุณเจ็บปวด พลังงานเหมือนกับว่ามาหลอกให้คุณรักอะ แล้วก็เทคุณไปอย่างเงี้ย ถ้าจากเป็นนะ แต่ถ้าจากตายเนี่ย คุณก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม ซึ่งคุณก็เรียกร้องอะไรไม่ได้ ไปฟ้องศาลโลกก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติอะ แต่มองว่าคุณอะ คือมันอยู่ที่ mindset อะค่ะ พูดไปก็เหมือนขยี้คุณเนาะ คลิปนี้อาจจะค่อนข้าง dark ดราม่านิดนึงนะ เพราะว่าไพ่ท่านเปิดออกมาอย่างนี้ ฉะนั้นอยากให้คุณลองเปลี่ยน mindset ดู บางเรื่องนะคะ ถ้าลืมได้ ถ้าปลงได้ ถ้าปล่อยวางได้ก็ปล่อยผ่านไปเถอะค่ะ ไม่ต้องไปเก็บมาคิดทุกอย่าง อยู่กับปัจจุบัน ถ้าตอนนี้ชีวิตคุณดีแล้วก็โฟกัสตัวเอง อดีตก็ทิ้งมันไป ไม่มีใครไม่เคยมีอดีต บางคนอาจจะอดีตดราม่ากว่าคุณอีก ซึ่งคุณอาจจะคิดว่าสิ่งที่คุณเจอมาเนี่ยมันโคตรดราม่าสำหรับคุณนะ มันโคตรดราม่าใช่ แต่ชีวิตมันต้องไปต่อ ให้อภัยได้ก็ให้อภัยค่ะ ต้องใช้หลัก ธรรมะเข้ามาข่มนิดนึง เพราะว่าคุณค่อนข้างเป็นคนรักแรงเกลียดแรง ฟีลแบบต้องเอาคืนอ่ะ คุณคิดอย่างนั้นจริงๆนะ ต่อให้คุณจะบอกว่าไม่เลยฉันไม่คิด แต่ไพ่ท่านไม่โกหกไง ไพ่ท่านบอกว่าคุณไม่ลืมอ่ะ บางครั้งคุณยังฝันร้ายเลย เพราะความคิดของคุณคิดหมกมุ่นมากๆอ่ะ แล้วมันก็ ไปปรากฏภาพในความฝันอะไรอย่างเงี้ย มันสื่อกันนะคะ มันส่งผลนะ ถ้าคุณมักจะปวดหัวโดยไม่มีสาเหตุก็ลองใช้วิธีผ่อนคลาย โอ้ คุณเจอรักซ้อน คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนั้นตั้งใจมาหลอกคุณ พลังงานนะคะ พลังงานของคุณนะ เอาจริงคุณเป็นคนเก่งนะ ทุกเรื่องในชีวิตอ่ะ คุณอ่ะ แตกฉานด้วยความรู้ ความเข้าใจ แล้วก็ ความขวนขวายมุ่งมั่นของคุณเองอ่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนค่อนข้างใฝ่รู้ ฉะนั้นไม่ว่าชีวิตคุณจะเจอเรื่องหนักแค่ไหน toxic อย่างไรนะคะ เปลี่ยน mindset คุณ คุณเหมือนคนที่แบบว่ามีอยู่เรื่องนึงอ่ะ ที่คุณไม่สามารถคลายได้เห็นไหม คุณดูพลังงานหน้าไพ่นะ ดำเป็นขาว เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนเลย ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มีภาระด้วย ปัจจัยหนึ่งนะ ที่ดูเหมือนจะเป็นคนเก็บกดทั้งๆที่ชีวิตภายนอกคนอื่นนะ มองคุณนะคะ มีความรู้สึกอิจฉาด้วยในบางครั้งอ่ะ อิจฉาความเก่งที่คุณมี อิจฉาความสามารถที่คุณแก้ปัญหาได้ในหลาย ๆ เรื่อง แต่ลึกๆไม่มีใครรู้ว่าคุณก็ยังเป็นคนที่มีมุมมืดใช้คำนี้ได้เลย เพราะหน้าไพ่ดำทะมึนเลย มุมมืดบางมุมที่มันยังอยู่ในใจคุณอะ ลองปล่อยวางนะคะ ลองให้อภัย บอกกับตัวเองก็ได้ไม่ต้องพูดกับใครหรอก พูดกับตัวเองเนี่ยแหละ ปล่อยวางให้อภัย ไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่น พอเวลาจิตมันจะดิ่งไปเรื่องนั้น เปลี่ยน mindset เลย ลุกไปทำอะไรก็ได้ เปลี่ยนอิริยาบถก็ได้ ทำให้ตัวเองลืมไป ฝึกอย่างนี้บ่อยๆ เดี๋ยวคุณจะไม่คิดถึง ทุกครั้งที่คิดถึงแล้วเปลี่ยนเรื่องเลย คุณต้องทำอย่างนี้นะคะ อย่าไปหมกมุ่น ตัวคุณเนี่ยดูเป็นคนที่ควรจะไปหักอกคนอื่น พลังงานคุณนะ แต่คุณกลับเป็นคนอื่น อ๋อ แต่คุณกลับเป็นคนที่โดนคนอื่นหักอก ไม่เป็นไรค่ะ ต่อให้คุณจะมีเสน่ห์แค่ไหนก็ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าชีวิตคุณจะไม่เคยพลาด คิดซะว่าความพลาดมันคือบทเรียนเหมือนเด็กอะ เหมือนเด็กเริ่มโตอะจากคลานใช่ไหม ก็ต้องยืนแล้วเดิน ฉะนั้นเวลาที่เริ่มใหม่ในหลักของการยืนและเดินมันก็ต้องมีล้มบ้าง เหมือนเราหัดปั่นจักรยานอะ ไม่มีใครไม่ล้ม ล้มเพื่อเรียนรู้ อย่าล้มอีก ล้มเพื่อระวัง ขับอย่างนี้มันจะล้มนะ ประคองทรงตัวอย่างนี้มันจะล้มนะ มันคือประสบการณ์ค่ะ พลังงานนะ คุณเหนื่อย การที่คุณยังดิ่งนะคะ การที่คุณยังดิ่งกับพลังงานที่หน้าไพ่ท่านสื่อเนี่ย เพราะคุณเหนื่อย เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่คุณต้องมาอยู่จุดนี้ เหมือนคุณไม่อยากจะแบกรับอะ แต่คุณก็เลี่ยงไม่ได้ พลังงานของคุณนะ แต่ข้อดีของคุณนะคะ เป็นคนที่แบบว่าจมไม่นาน แต่มันมีเรื่องความรักนี่แหละที่คุณลืมไม่ได้ ดูสวนทางดูย้อนแย้ง แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคุณทำได้ พลังงาน เป็นคนที่ ทำอะไรรวดเร็วคล่อง บางทีก็ออกแนวใจร้อน พลังงานของคุณนะคะ ขับรถเร็วด้วย คุณเป็นคนขับรถเร็วนะ แต่คุณก็มั่นใจว่าคุณไม่พลาด ฉะนั้นมองว่าความเร็วที่คุณมั่นใจก็คือ คุณดูถนนไงว่ามันโล่งคุณก็เลยเหยียบ แต่พอจังหวะที่การจราจรมันหนาแน่นคุณก็ ปล่อยคันเร่ง บางครั้งก็อาจจะแตะเบรก อันนี้ก็ถือว่าเป็น skill เป็นทักษะของแต่ละท่าน มาขอดูอีก2ใบ โอ้ คุณอยู่ต่างประเทศ คุณเป็นคนไทยไปใช้ชีวิตต่างแดนใช่ไหม ทั้งไปทำงานแล้วก็ทั้งไปอยู่ แรกๆไปทำงานสักพักเจอ แฟนต่างชาติใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเลย พลังงาน คุณเป็นนักสู้นะ เป็นนักสู้ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่รอโชคอะ่ะ เป็นดวงของคนที่เวลาจะได้อะไรมาแต่ละอย่าง ต้องบุก ต้องลุย ต้องทำ ต้อง action ต้อง active ต้องมุ่งมั่น ต้องพยายาม พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดที่ไปในทางรักอิสระสูง แต่มีความรับผิดชอบต่อคนในชีวิต มีความรับผิดชอบต่อคนในครอบครัว พลังงานอย่างนี้นะ มองว่าไพ่ใบแรกหันหลังให้ความรัก ไพ่ใบที่1หันหลัง ไพ่ใบที่20ก็รักตัวเอง มองว่าคุณไม่อยากมีคู่อะไม่ว่าอดีตที่คุณยังแป๊บอยู่เนี่ย มันจะเป็นเพราะอะไรก็ตามนะคะ เราจะไม่ขยี้กันละ เอาเป็นว่าคุณรู้ตัว เพียงแต่ว่าในบางครั้งบางจังหวะเวลาอารมณ์คุณมันดิ่ง พอคุณดิ่งปุ๊บ คุณจะมีความรู้สึกว่าทำไมต้องเรา ทำไมต้องเป็นฉันคนเดียว ฟีลอย่างนี้ แต่มันเป็นการถามตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ ข้อดีของคุณอย่างหนึ่งนะ คือเป็นคนที่แบบว่ามีปัญหาอย่างไรก็ช่างอะแก้ได้ด้วยตัวเอง แก้ได้ด้วยสติปัญญาของตัวเอง คุณรู้วิธีจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง คุณรู้วิธีหาทางออกให้กับ ความเครียดที่คุณกำลังเผชิญอยู่ บางคนไม่ต้องถึงขั้นใช้ยาเวลาปวดหัวมากๆ บางคนเครียดแต่ไม่ถึงขั้นปวดหัว ถือว่าคุณโชคดี พลังงานนะคะ คือคุณเหมือนเป็นคนที่อยากจะคลีนตัวเองอะ ในเรื่องของความคิดลบ เพราะคุณก็รู้ว่าพลังงานลบไม่ส่งผลดีให้ใคร พลังงานของคุณนะคะ ก็เป็น บุคคลคนหนึ่งหมายถึงตัวคุณนะ ที่ชีวิตเจอเรื่องดราม่ามาเยอะ โดยเฉพาะความรัก แล้วความรักเนี่ยเป็นเรื่องเดียวที่คุณไม่แฮปปี้ ต่อให้อดีตคุณจะมีรักหวานชื่น แต่มันก็หวานชื่นได้ไม่นาน มันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ฉะนั้นคุณเลยเป็นคนที่เข้าใจว่า เอ๊ะ หรือดวงเราไม่เหมาะที่จะมีคู่หรือเปล่า คุณมีความคิดอย่างนี้ในหัวเยอะนะ แต่คุณไม่ใช่คนปิดกั้นความรัก เพียงแต่ว่าช่วงนี้คนที่เข้ามาหรือคนที่คุณต้องเจอในแต่ละวันเนี่ย มันไม่ใช่สเปคคุณอะ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่ไม่ใช่คุณจะไม่เสียเวลา อันนี้คือข้อดีของคุณนะ มันเลยทำให้คุณดูเข้าถึงยากไง มันเลยทำให้คุณดูเป็นท่านหญิงท่านชายที่สามารถเลือกได้ บางคนก็มองว่าคุณช่างเลือก อันนั้นคุณไม่ซีเรียสนะ คุณรู้สึกว่า มันเป็น character ของคุณแล้ว คุณรู้สึกโอเคด้วยซ้ำอะ โดยเฉพาะคนใกล้ตัวคุณมองคุณนะคะ ก็ประมาณนี้ คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความเป็นโลกส่วนตัวนะ เป็นคนที่อารมณ์เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง แต่คุณอะ control ได้ ไม่ใช่ว่าเหวี่ยงกับคนรอบข้างนะ หมายถึงว่ารู้ตัวเองว่าตอนนี้อารมณ์เริ่มไม่โอเค คุณก็จะเงียบๆนิ่งๆ ถ้ามันเกิดขึ้นในช่วงเวลางานที่คุณต้องทำงานร่วมกับคนอื่น แต่ถ้าดูจากไพ่นะ คุณเนี่ยข้อดีนะคะ เป็นคนที่สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ หรือทำส่วนตัวของตัวเองก็ได้ ได้หมด อยู่ที่ความเป็นจริงที่ชีวิตคุณต้องเป็นอยู่ณปัจจุบัน แต่ถ้าดูจากไพ่อะเป็นคนที่เหมือนกับอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ในสาขาในความถนัดที่คุณ อยากทำ พลังงานของคุณนะคะ บางคนก็ทำเกี่ยวกับการเดินทาง บางคนก็ทำเกี่ยวกับยวดยานพาหนะ แต่มองว่าไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรนะ คุณสามารถทำให้ชีวิตตัวเองประสบความสำเร็จได้ เพราะคุณเป็นคนที่มีแรงผลักดันสูง เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่าความเป็นจริงของพื้นเพชีวิตก็จริงแต่สามารถไปถึงได้ อันนี้แหละคือความเจ๋งของคุณก็ประมาณนี้นะคะ เหมือนไพ่คลิปนี้ท่านอยากจะบอกว่า ท่านอยากจะให้คุณเคลียร์พลังงานความคิดของคุณ ลองให้อภัยดู ลองปล่อยวางดู ฝึกสมาธิก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมาก แต่บางคนไม่ทำ บางคนลืมทำ เพราะว่าเหนื่อยกับการใช้ชีวิต เหนื่อยกับการหาเงิน เหนื่อยกับอะไร ต่างๆ นานาเยอะก็เลยลืมทำ ซึ่งมันเป็นสิ่งใกล้ตัวลองฝึกดู ฝึกอยู่เงียบๆ คนเดียวสัก 5 นาที 10 นาทีดู ทำทุกวัน ทำทุกวัน แล้วมันจะดีขึ้นก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เป็นพลังงานของคนที่รักตัวเองมากอะ รักตัวเองมากๆ ณ เวลานี้นะคะ ไพ่ใบที่ 20 ฉะนั้นมุมมองความรักในตัวคุณนะ ทั้งๆที่คุณเป็นคนรักจริงนะ ถ้าไม่เจอ ก็ไม่รีบ ใช้คำนี้กับคุณก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณนะสำหรับท่านใดที่มาเจอคลิปนี้ หรือว่าท่านใดที่มีพลังงานตรงกับราศีนะคะ ไพ่ราศีขึ้นนะ พิจิก มังกร กรกฎ พิจิก มังกร กรกฎ เมถุน พลังงานคนวันจันทร์ ก็ประมาณนี้แล้วกัน คุณเป็นคนเสน่ห์แรงนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงท่านชาย ฉะนั้นเสน่ห์ของคุณนี่แหละมันเป็นตัวดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามา ฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากปวดหัวกับเสน่ห์ที่คุณมีการวางตัวสำคัญนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณนะ ใจเย็น ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ถ้าคุณยังรอคนที่ใช่ เดี๋ยวคนที่ใช่ก็เดินทางมาหาคุณเอง เมื่อถึงเวลา บุญรักษานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ